สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็เช่นเคยครับผมมาตีรังต่ออานนะครับผม ก็กำลังมาถึงต้นนะครับ นี่ครับผมต้นนี้นะครับ นี่ครับ ต้นมะกอกป่าครับ นู่นครับผมเห็นรังแวบๆอยู่ครับ ก็ใหญ่ใช้ได้อยู่นะครับผม ครับทดสอบกันครับแม่แตกมาแล้วครับ นี่ครับ เดี๋ยวดูครับผมความดูครับ อยู่ใต้ต้นก็ลงเลยครับ ขึ้นไปไม่ต้องพูดถึงครับผม เห็นครับมาแล้วครับ บินว่อนมาเต็มเลยครับผม
เลยมันนี่
ก็วันนี้ก็ลมแรงด้วยครับผม ฟันเอาเห็นนะ มันมีฟันเอาเห็น มันมีฟันเอาเห็น
ได้มา
ครับเดี๋ยวไปเจอกันด้านบนครับผม ครับผมตอนนี้ก็ ถึงรังแล้วนะครับพร้อมจะ ตัดลงแล้วนะครับ ก็รังนี้ต้องตัดลงไปนะครับผม นี่ครับผม ก็อาจจะมองไม่เห็นเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวจะตัดกิ่งลงมาก่อนนะครับ ครับวางเชือกไว้แล้วนะครับ ครับลงมาแล้วนะครับ ก็ผลงานก็พอใช้ได้ครับผมประมาณ3 โลครับ ขาวๆเลยครับ ครับก็คลิปนี้ก็ถ่ายค่อนข้างยากนิดหน่อยนะครับผม บางทีก็ถ่ายอาจไม่ชัดนะครับ ก็เป็นฉี่ต่อด้วยครับผม ต่อชนิดนี้ฉี่เยอะนะครับผม ฉี่จะติดกล้องเยอะครับทำให้กล้องมัวนะครับผม ภาพเลยไม่ค่อยชัดนะครับ ครับสวยเลยครับ สวยงามครับ โอ้ครับ รังต่ออานครับ ขึ้นชื่อว่าต่ออานนี่สวยกับทุกรังนะครับ ครับสวยๆเลยครับ ต่อชนิดอื่นสู้ไม่ได้เลยนะครับผม ความดุก็อันดับหนึ่งเลยครับ
เนื้อจากที่
ครับก็สวยงามครับ วันนี้ออกสายหน่อยครับผมน่าจะได้รังเร็วนะครับ ออกบ่าย 2ครับเกือบบ่าย 3นะครับ เจอ2รังครับผมอีกรังคงจะไม่ทันนะ
เอานะ เอา
นี่ครับ ความดุของต่ออานครับผม ชอบอยู่บนยอดไม้สูงนะครับ อยู่แต่สูงๆครับผม ต่ำๆมีไม่ค่อยบ่อยนะครับ
ดูเลยที่นี่ไหม
กำหัวไม่ก็มันกำไป หมุนไปกันหมด
เรียบร้อยนะครับผม ครับ ผมก็คลิปนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับผม ก็สวัสดีนะครับ